สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูงหลานลุงพลนะคะ อย่าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นกด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ กดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปของนกนะ วันนี้นะคะ นกก็มีข่าวสารมาแจ้งกันแล้วนะคะ จาก YouTube Live ของปู่มหามุนีนะคะ ก็ขอขอบคุณปู่มหามุนีด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังกันนะคะ เป็นบางช่วงบางตอนกันเลยนะคะ พร้อมกันเลยนะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ ปู่กำลังไลฟ์สดอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมกันเลยนะคะ
แล้วรู้สึกดูดีนะครับ คนเข้ามาดูเยอะอะไรแบบนี้ผมเยอะกว่าพี่อีก นะครับเนี่ยแต่ผมเปลี่ยนนะครับอยากให้สังคมคลายเครียดมากกว่า หยุดได้ก็หยุดนะครับ เพราะว่าพี่ไม่ได้อยู่ตั้งแต่เริ่มต้นนะผมไม่รู้นะว่าพี่จะรัก นะครับเฮียขนาดไหนนะครับ หรือว่าพี่อยากจะไปนะครับ ลองอะไรแปลกๆของเฮียหรือเปล่า อันนั้นผมก็ไม่แน่ใจ เนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ ถ้าพี่เบาได้พี่ก็เบาเถอะ เนาะเอาคือด้วยเหตุและผลพอนะครับ วันนี้วันพระ นะครับ วันนี้วันพระนะครับเนี่ยเบาๆหน่อย นะครับดูอย่างผมสิใช่ไหมนี่ครับ เรายังแยกแยะเลย วันไหนวันโกนวันไหนวันพระวันไหนวันเณรวันไหนวันชีใช่ไหม บางทีบางสิ่งบางอย่างพี่ มันทำให้พี่กลายเป็นเหมือนกับพี่แสดงส่อนิสัยสันดาน นะครับหรือนะครับการเป็นอยู่ในชาติวงตระกูลของพี่เนี่ย มันดูแล้วคือมันไม่สมกับคนที่เป็นผู้ใหญ่ เนี่ยผู้ใหญ่จริงๆก็ต้องนิ่งเห็นไหมดูอย่างทนายสมเกียรติเห็นไหมดูอย่างลุงพลเห็นไหม เขายังนิ่งเลยทั้งๆที่เขาก็โดนด่าทุกวันน่ะ ถามบอกว่าที่ลุงพลที่ เขานิ่งเพราะอะไรรู้ป่ะ เขาชิน <laughs> เขาชิน <laughs> ชินแล้ว <laughs> เข้าใจอ่ะ ถามบอกเขาจะไปตอบโต้เพราะด้วยเรื่องเหตุประการใดเปล่า ไม่มีอะไรต้องตอบโต้ เพราะผมเคยบอกกับลุงพลไปว่าลุง ต่อให้ลุงมีเหตุผล108 พันประการ คุยกับคนที่ไม่ชอบ ผมพูดกับเขาให้เขาฟังแค่นี้พอ ไม่ต้องใส่เหตุผล ไม่ต้องใส่ข้ออธิบายมากมาย นี่ครับ ไม่ต้องใส่ข้ออธิบายมากมายครับ นี่ครับขอบคุณมากครับนะครับแอดมินผมมาแล้วแอดมินแสนสวยน่ารักของผมมาแล้วนะครับ ไม่มีคนนี้แย่เลยนะครับ เพราะว่าค่อนข้างจะมีการพิมพ์คอนเทนต์ที่มันแบบ เรียบร้อยอ่ะนะครับผมมันป.4 นะครับให้ผมพิมพ์ผมก็พิมพ์แต่ตัว เบอร์โทรอย่างเดียว นะครับ นะ เนี่ย นะครับอ๋อเหลืองก็ไม่เป็นไรครับ ผมไม่ได้ซีเรียสนะครับการที่ผมเข้ามาทำคอนเทนต์ผมบอกแล้วผมไม่ได้ซีเรียสนะครับ ถ้าผมเป็นคนซีเรียสนะ ผมบอกให้นะคนอื่นขึ้นไลฟ์ผมก็ไม่ลงหรอก <laughs> ใช่ไหม ต่างคนต่างทำถูกไหมแต่นี่เวลาเราเห็นเพื่อนพ้องเนี่ยนะครับเห็นกัลยาณมิตรเนี่ยนะครับเขาขึ้นเนี่ยปุ๊บตุ่มเราต้องรีบลงนะเพราะอะไรรู้ป่ะคือเราดูเวลาแล้วเราเดินมาชั่วโมงแล้วเราก็ต้องลงนะครับเพื่อให้เพื่อนต่อเพราะว่าจะได้มีประเด็นเอาไว้ต่อมือหลังจะได้แบบใส่เต็มๆเลย นะ ฮะ ฮะ บางทีบางสิ่งบางอย่างเนี่ย ก็อย่างที่ผมบอกแหละ นะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่นะครับผมไม่เคยก้าวล้ำนะคนทางฝั่งคุณน่ะจริงๆแล้วอ่ะแต่ถ้าคนทางฝั่งคุณไม่ก้าวล้ำคนของผมอ่ะ นะครับผมก็ไม่สามารถที่จะออกไปพูดอะไรได้ถูกไหมครับ เพราะพวกคุณยังก้าวล้ำอยู่ นะครับเห็นไหมถ้าพวกคุณหยุดการก้าวล้ำนะครับให้มันเป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายถูกไหม นี่อะไรล่าสุดเอาอีกแล้ว นะครับ ตั้งโรงตั้งร้านอะไรนะครับก็มีกันมีแต่ปัญหามีแต่อะไรกันพวกคุณก็พยายามที่จะปั่นกระแส ใช่ไหมผมก็บอกแล้วไง พวกคุณทั้งนั้นแหละเป็นคนเริ่มต้นลองพวกคุณหยุดสินะครับทุกคนเขาก็หยุดหมดแม้แต่มาดามลาเต้ทนายเขาก็หยุดกันหมดแหละเขาก็มีคอนเทนต์ของเขาทำเยอะแยะนะครับชามาดิพีเขาก็มีจัดกิจกรรม meeting อยู่ตลอดเวลาเดือนละครั้งเดือนละครั้งเฉพาะชามาดี้นะครับกับรูทินแซดเนี่ย นะครับเขามีกิจกรรมให้กับยูทูบเบอร์ให้กับชาวบ้านตลอด นะครับคุณไม่ต้องกลัวหรอกครับว่าชาวบ้านกกอกจะเหงา ลุงพลจะเหงา นะครับไม่ต้องส่งประเด็นเยอะนะครับจริงๆนะทุกวันนี้ที่พวกผมเนี่ยไม่นิ่งหรือไม่ นะครับคิดที่จะหยุดนะครับในการตอบโต้พวกคุณเพราะอะไรรู้ป่ะพวกคุณมันเป็นแรงบันดาลใจให้พวกผมไง ถามบอกว่าคุณธนัทเนี่ยถ้าไม่มีพวกคุณก็แย่นะถ้าพวกคุณเงียบ นะครับภาษาชาวบ้านเรียกว่าหุบปากซะ นะครับทุกอย่างมันก็จบหมดแหละถูกไหม ครับผมนะครับเรื่อยๆฮะนะครับ เดี๋ยวมันก็จะเริ่มแบบเขาเรียกอะไรนะของขึ้นน่ะ <laughs> มันก็จะแบบปรี๊ดปรี๊ดนะครับทนายมาแล้วนะครับอ้าวผมไม่เห็นเลย นะครับตาพอดีด้วยนี่ นะครับนะครับสวัสดีครับ นะครับท่านทนาย นะครับ นะ นี่ครับ นี่ครับติดเหลืองไม่เป็นไรครับเหลืองนิดๆหน่อยๆเหลืองสักคลิปสองคลิปคงไม่เป็นไรหรอกผมก็แก้ประจำอยู่แล้ว <laughs> อ๋อทนายกำลังขึ้นโอเค อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาคุยกันไปฟังทนายก่อนนะครับ นี่ก็ได้มีโอกาสนะครับเป็นวันพระด้วยนะครับแล้วก็เป็นวันครบรอบ นะครับครบรอบของการจากไปของน้องชมพู่ด้วยนะครับก็ถือโอกาสนะครับเป็นนะครับผู้สมมุตินะครับในการทำหน้าที่แทนนะครับ นะครับลุงพลป้าแตนชาวบ้านกกอกพี่น้องยูทูบเบอร์นะครับแล้วก็นะครับ FC ทุกคนนะครับ เพื่อนะครับแสดงบรรทัดฐานว่า คุณอย่าถาม คุณอย่าพยายามที่จะทำลายนะครับว่า ลุงพลหากินนะครับกับการเสียชีวิตของน้อง นะครับ ถ้าจะอยากจะรู้นะครับให้ดูพื้นฐานที่ FC ทำไม FC ถึงเหนียวแน่นนะครับ นะครับทำไม FC เขาถึงเข้าใจ นะคนเราครับหลานตายทั้งคนนะครับใครอ่ะที่มันจะไม่เสียใจใช่ไหม นะครับ ไม่ต้องถามถึงความเจ็บปวดของคำว่าพ่อว่าแม่นะครับเจ็บปวดยิ่งกว่า นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ครับ <coughs> ครับผมอ่ะเลขเข้ามาก่อน นะครับที่จริงแล้ววันนี้ว่าจะจัดนะครับแต่ก็นะครับวันพระขอสักวันหนึ่งนะครับขอสักวันหนึ่งนะ ข้าพเจ้าจะไม่นะครับสู้รบตบมือ นะครับจะไม่สู้รบตบมือนะครับจะยอมทุกอย่าง <laughs> หนึ่งวัน นะครับ จากที่หายไปทั้งวันไม่มีอะไรหรอกนะครับก็ไปซื้อนะครับแฟบน้ำยาล้างห้องน้ำ นะครับยารักษาโรคนะครับ ยาสระผมสบู่ยาสีฟัน นะครับเครื่องอำนวยความสะดวกให้กับพระนะครับไม่ถวายเงินนะครับเพราะว่าเป็นวัดธรรมยุต นะครับเป็นวัดของธรรมยุตนะครับซึ่งนะครับเป็นวัดที่นะครับมีการกล่าวขานมานะครับเอาอายุไม่ต้องพูดถึงครับเป็นร้อยปีแน่นอน นะครับเพราะว่าที่เนี่ยเป็นสถานที่อาถรรพ์นะครับและเป็นสถานที่ที่หลวงปู่มั่นเนี่ยนะครับท่านได้อนาคามีก่อนที่ท่านจะบรรลุธรรม นะครับ ได้อนาคามีนะครับ นะครับ นะครับแล้วผมเนี่ยนะครับก็ศึกษานะครับมาตลอด นะครับตั้งแต่คณิกะ นะครับอุปจาระนะครับอัปปนาละนะครับ นะครับทุกอย่าง นะครับ รอปู่ทั้งวันกับพี่อนันต์ <laughs> นะครับเป็นตัวละครใหม่ใช่ไหม นะครับเห็นเคยว่าท่านอะไรนะ ครับท่านทนายเคยเอ่ยถึงอยู่ใช่ไหม นะครับพี่เนยหรือใครนั่นแหละ คืออยากจะบอกนิดนึงนะครับพี่เนย นะถ้าพี่เนยผ่านมาฟังคลิปผมหรือมี FC ของพี่เนยเข้ามาช่วยฝากไปบอกพี่เนยทีนะ คือไอ้เรื่องคำแบบ คือสำหรับ เขาเรียกว่าคำที่จะเรียกว่าหยาบคายก็ได้จะเรียกว่าไม่หยาบคายก็ได้ พี่กับผมอะมันคนละอย่างกันเลยนะ พี่อยากจะรู้ว่าผมหยาบคายขนาดไหน นะผู้หญิงหยาบคายเนี่ยเขาเรียกว่าตอแหล นะครับพี่อันนี้คือเรื่องจริงนะผู้หญิงหยาบคายโดยไร้เหตุผลเนี่ยเขาเรียกว่าความตอแหลกรีดนะครับเขาเรียกว่ากรีดนะครับกรีดริ้นนะครับผู้หญิงที่พูดกรีดริ้นนะครับพี่ คืออยากจะบอกกับพี่ตรงๆนะ บอกตรงๆว่าเบาได้ก็เบาบ้างนะครับพี่นะผมก็ยังไม่เคยเจอพี่เลยยังไม่เคยเห็นประสิทธิภาพอะไรเลยแต่ผมเห็นพี่ขู่จังเลยอะนะลองกับผมไหม ลองกับผมไหมนะครับใครแพ้ก็ติดคุกไปเอาแบบนี้ไหม ผมเห็นพี่ด่าตั้ง3 4 5คลิปแล้วล่ะ ฮะ อะไร safe safe อะไรของพี่อ่ะ ครับ ผมด่าน่ารักนะพี่หยาบคายแต่น่ารัก นะ คือเป็นห่วงไม่ใช่หรอกที่มาพูดเนี่ยเนาะ นะครับเพราะผมบอกให้ตรงๆเลยนะ บางทีบางสิ่งบางอย่างครับ มันไม่เหมาะอ่ะเนาะแล้วพี่ก็อายุมากแล้วด้วย นะเดี๋ยวเด็กมันจะถอนขนเอานะครับอย่าไปเรียกว่าถอนงอกเลยถอนขนเลยพี่แต่ก็ไม่รู้ว่าขนพี่จะมีให้ถอนหรือเปล่า ดูท่าทางแล้วจะร่วงหมด หรือไม่อย่างนั้นก็คงจะต้องพันกันลุงลัง ที่ผมพูดคงไม่ต้องถามนะว่าขนอะไร เนาะ นะครับ